โดบางปูครับ หรือว่าแสนฤทธิ์หรือว่าเด่นหนองแก่ ข้อมูลของฝ่ายแดงครับนายเฉลิมราชพันสุวรรณครับนักชกวัยเบญจเพสยี่สิบห้าปีจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้ให้กับตวนเป๋เจนวิทย์ก่อสร้าง แล้วก็มาแพ้ให้กับเอ็กตร้าสิทธิ์แสนพลครับ แล้วก็มาครั้งล่าสุดมาชนะแสนฤทธิ์ที่เวทีมวยรังสิตแห่งนี้นะครับเมื่อสี่มิถุนายนที่เจอกันมาครับ
ก็คนนี้แหละครับหรือว่าชื่อเดิมก็คือมังกรเงินผลไม้ประกัดยิมครับทางด้านของมุมแดงน้ำเงินครับ ครุฑเทพไมอามี่คอนโดบางปู หรือว่าแสนฤทธิ์นะครับเปลี่ยนชื่อต่อยครั้งเดียวเลยเลิกเลยครับ <laughs> คือต่อยแล้วแพ้ครับวันนี้เปลี่ยนเป็นครุฑเทพฉายาบอนไซมหาการสองนะครับ
ให้เช่าจอภาพ แอล อี ดี Full Color คุณภาพสูง โช้คอัพพารากอน โช้คอัพคุณภาพมาตรฐานระดับผู้นำ โช้คอัพดีไม่กระเด้ง ไม่กระด้าง ไม่กระดอน เลือกใช้โช้คอัพพารากอน โทร ศูนย์สอง แปดเก้าสี่ เจ็ดแปดห้าห้า สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น นมดี นมมีคุณภาพ อย่าลืมนมวังน้ำเย็น จากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น สระแก้ว ยาสีฟันสมุนไพรตราดอกมะลิดี เกรดพรีเมียม มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุลดอาการเสียวฟัน ปวดฟันระงับกลิ่นปากได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ของเซเล็กคุณประสิทธิ์อนามาน โทร ศูนย์หกสาม สองหนึ่งแปด หนึ่งหกศูนย์เก้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับมุมแดงนี่คุณโยชินะครับหนุ่มลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของเด่นสยามครับส่วนน้ำเงินครับผอ.ไก่เมืองหนองบัวนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของครุฑเทพ สไตล์ที่ชอบแลกชอบบู๊ทั้งคู่ฮะ
วันนี้ฝ่ายแดงครับเด่นสยาม ส.พันสุวรรณหรือว่ามังกรเงินนั้นต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าน้ำเงินก็หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ ปะทะกันมาแล้วหนึ่งครั้งสี่มิถุนายนที่ผ่านมา ชกกันสนุกดุเดือดถึงใจแฟนๆนะครับ วันที่เด่นสยามนั้นเป็นฝ่ายชนะไปครับวันนี้ มาต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์ครับในการชกเป็นคู่รองศึก Muaydee Withithai น็อกยกแรกหรือเปล่า ถ้าน็อกยกแรกก็รับรางวัลอื้อซ่าเลยนะครับ จากคุณจิ้นเจเจนะครับ รวมทั้งปุ๋ยตราปลาดินทองด้วยครับน็อกด้วยแบบไหนศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ เข่าลอยศอกกลับจระเข้ฟาดหางก็รับสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทครับ เหมือนกับสัปดาห์ก่อนโน้นก็ได้มีการแจกไปแล้วนะครับ ให้กับทางโจโจ้ นะโจโจ้ที่เอาชนะน็อกขุนศึกไปอย่างสวยงามด้วยการเตะก้านคอ
แล้วก็ขออนุญาตบอกกล่าวเล่าแจ้งกันไว้ล่วงหน้าเลยนะครับศึกวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน บวกบริษัทหนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุ๊ปนะครับหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับโดยกำนันสุรพงษ์วงชารีจัดใหญ่เลยทีเดียว ก็มีทางด้านของเทพกรเล็กอขวัญเมืองนะครับเจอกับนพเก้าสิทธิ์เจพินครับมังกรทองพลานยี่สิบหกเจอกับขาวผ่องลูกบุญมีคุณแล้วก็พันศักดิ์วงวรรณวีครับเจอกับขุนพลน้อยสอเทียนชัยครับเก้าสิงหาคมครับ จำไว้เลยฮะ ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นกำนันสุรพงษ์วงชารีเรียนเชิญครับไปดูมวยดีๆกัน
ผ่านไปเกือบๆจะสองนาทีครับของในยกแรก ก็ยังเน้นในเกมการป้องกันตัวนะครับการคุมเชิง ยังไม่ได้ออกอะไรกันมากมายครับแต่ว่านี่จังหวะที่ครุฑเทพ ยิงซ้ายตามด้วยขวาครับ ก็ถือว่าเป็นการประเดิมชื่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับของครุฑเทพ
ครับ แกเปลี่ยนมาหลายชื่อแล้ว
เด่นหนองแก
อ่า
นะแล้วก็มาเป็นแสนฤทธิ์
สาลิตแล้วก็มาครุฑเทพเนี่ยครับ
อ่า
เนี่ยถ้าเกิดแพ้อีกสงสัยไฟต่อไปเปลี่ยนอีก แต่อย่าแพ้จะดีกว่านะครับแหมวันนี้ผู้โดยสารตามเป็นพรวนเลยนะครับทางด้านของเจ้าครุฑเทพครับ
ครับ ก็ถือว่ามีการเตรียมตัวครับสภาพร่างกายก็ดีกว่าไฟที่แล้วนะครับ ที่ก็บอกว่าการเตรียมตัวอาจจะน้อยไปนิดนึงในการชกเป็นมวยแทนครับ เมื่อนัดก่อนวันนี้เดินแล้วครับนี่
แกวางแผนมาด้วยนะครับวันนี้ครุฑเทพครับไม่เดินเร็วนะครับไฟที่แล้วนี่โอ้โหนี่จะเอาเข้าให้ตายตั้งแต่ยกหนึ่งยกสองยกสามครับ แต่สี่ห้ามาโดนเขาเล่นงานซะอ่วมเหมือนกันครับคือเร่งมากไปหน่อยครับมวยไทยห้ายกนี่ต้องวางแผนให้เนียบเลยนะครับในการชก พักแป๊บเดียวฮะครับขอบคุณเพิ่มเติมนะครับกับแบตเตอรี่ จี เซเว่น นะครับแบตเตอรี่ดีต้อง จี เซเว่น ครับ โดยบริษัทปัทมสูตรมาร์เก็ตติ้งจำกัดครับ และก็กาแฟโฟกัสของท่านสจสมคิดมากวงด้วยครับบนเวทีในยกที่สองครับ
เอาละครับมาดูคู่ล้างตา ครั้งที่แล้วก็ถือว่ายังคาใจกันบ้างนะครับเพราะว่าทางฝ่ายของครุฑเทพ หรือว่าเด่นหนองแกหรือแสนฤทธิ์เนี่ยบอกว่าซ้อมไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ วันนี้มาแบบเกินร้อยเลยครับ แล้วก็ทีมเชียร์นี่ไม่ต้องห่วงครับ จากไมอามี่คอนโดบางปูอีกหนึ่งผู้สนับสนุนของรายการศึก Muaydee Withithai เดินแล้วครับนี่หน้าตาขมึงถึงแบบนี้นะครับรูปร่างเป็นมะขามข้อเดียวครับ
ก็เครื่องหมายการค้าของเขาก็คือหมัดนี่นะครับแล้วก็ที่มุมนี่มี หมัดสากเหล็กอย่างสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ติวให้อยู่ด้วยครับ นี่ครับเจาะยางขว้างกระจกครับแหมดอกนี้นี่วืดไป
ได้กลเม็ดเด็ดพรายครับมาจากสำราญศักดิ์ จะใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับทำให้พลังกำปั้นการออกหมัดนั้นมันชัดเจนมาหนักหน่วงรุนแรงขึ้นหรือเปล่า ครุฑเทพ นี่ครับเกรงเกรงแต่ว่ามวยหมัดนี่ถ้ายืดเยื้อนี่ก็ลำบากนะ
ครับ
มันต้องเร่งน็อกตั้งแต่ยกหนึ่งยกสองกันเลยนะครับ
อืมถ้าเกิดเกินยกสามไปนี่เรียกว่าลำบากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่กลยุทธ์อยู่ที่การวางแผนแล้วครับนี่ครับวันนี้ครุฑเทพ อย่างที่เรียนไปว่าวันนี้เขาไม่เดินอัดตั้งแต่ยกหนึ่งเลยนะครับ พยายามยืดหยุ่นร่างกายครับ ให้มันมีความสม่ำเสมอมากที่สุดครับ คือต่อยหนึ่งสองนี่คือก็ไม่แน่ใจว่ากรรมการจะให้คะแนนหรือเปล่าครับ <laughs> นี่รอบวกอย่างนี้ดีกว่าครับหวังผลได้เลยฮะ
ใช้ ใช้ความหลากหลายเข้าสู้ มีทั้งบูมีทั้งบุญ ลุ้นกันยาวๆนะครับวันนี้เชื่อว่า ครุฑเทพเองคงจะไม่ได้หวังแบบถึงกันน็อกนะครับคงต่อยไปเรื่อยนะครับน็อกได้น็อก น็อกไม่ได้ก็คุมเกมยาวๆครับพยายามจะคุมอาวุธ แล้วก็คุมแรงตัวเองด้วยครับ
ครับ คือกลัว ได้หน้าแล้วลืมหลังนะครับ ตัววันนี้มันเป็นซะอย่างนั้นซะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของเซียนมวยหรือกรรมการครับ ทำให้นักมวยนี่ต้นๆไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่แต่คู่นี้ครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถึงว่าจะไม่เดินอัดกันตั้งแต่ยกหนึ่งแต่ว่าอาวุธออกกันอย่างต่อเนื่องครับ ออกหนักๆออกเจ็บๆ
ทิ้งด้วยขวานะครับ ครุฑเทพบวกด้วยขวาอีกทีหนึ่ง เด่นสยามก็สายสูงหมายก้านคอครับจังหวะก่อนจาก ยกกาสูงป้องกันตัวรัดกุมทีเดียวครับวันนี้เด่นสยามหรือว่ามังกรเงิน หมดยกพอดี
เดือดแน่ๆครับยกที่สามครับรองคู่เอก
น็อกหรือไม่ ครุฑเทพไมมี่คอนโดบางปูครับหนักแรง แต่ว่ายังไม่ค่อยออกครับแหมมาเล่นแบบจังหวะครับ คิดถูกคิดผิด อีกสามยกก็รู้นะครับ ยังไม่ได้ใช้จุดเด่นของตัวเองก็คือพลังกำปั้นครับนี่หมัดหนึ่งสองมาแล้วครับ เริ่มออกมากขึ้นแล้วครับแข้งขวามาสาดขวาต่อยขวา
โอ้โหไปเป็นลูกคู่เลยนะครับแข้งขวาหมัดขวาครับ เด่นสยาม ถีบซ้ายครับครุฑเทพ แข้งซ้ายเต็มชายโครงนะครับโต้ด้วยซ้ายเหมือนกันครับนี่ครับออกซ้ายครับเด่นสยามครับ
มาแบบฝีมือเลยครับวันนี้ครุฑเทพมาแปลกครับมาแปลก หมัดเอาไว้เสริมเอาไว้แจมเอาไว้คู ซ้ายคอยกระแทกต่อยขวาลำตัว นี่นะครับผ่านไปหนึ่งนาทีครับยังคุมเกมได้ดีอยู่ครับครุฑเทพ
คือวางแผนเนียบเลยครับไฟนี้ครับจอยางครับทางด้านของเด่นสยาม เอาคืนเหมือนกันนะครับเพราะว่าโดนเล่นงานช่วงล่างบ่อยๆครับ แหมก็เจ้าครุฑเทพนี่ก็ขาก็สั้นเท่านั้นแหละครับจะให้เตะก้านคอได้ยังไงครับเล่นงานช่วงล่างดีกว่าครับหลุดยากด้วยฮะนี่ครับ
ไปขวาเจาะล่าง เพื่อให้เด่นสยามนั้นเปิดบนครับระวังล่างระวังล่างบนเปิด บนเปิดก็โดนหมัดแบบนี้ครับหมัดขวา เอาละครับวันนี้ชกละเอียดมากครับครุฑเทพ วางแผนทุกอย่างครับ มีหมัดคู่หนึ่งสองเอา เด่นสยามตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผ่านไปสองนาทีกว่าแล้วครับ
ออกไม่มั่วครับ
เกือบสองนาที
ออกไม่มั่วครับวันนี้ครุฑเทพครับเนี่ยครับ ออกไม่มั่วออกฉลาดเลือกออกครับอาจเจอซ้ายหน้าของเด่นสยามครับต้องใช้ซ้ายหน้าเยอะๆแหละครับทางด้านของเด่นสยามครับ คือมันก็ต้องชกไปด้วยคิดวางแผนไปด้วยโอ้โหแข้งขวากับหมัดขวา
มีแข้งขวาแล้วก็หมัดขวากระแทกแยบซ้ายแยบซ้ายแย่ไว้ แย่ไว้ลองนี่ครับนี่เจาะล่าง ชกออกลูกฝีมือเลยครับวันนี้มาแปลกจริงครับครุฑเทพ และตอนนี้เด่นสยามรู้สึกว่าแกเหนื่อยเหนื่อยหนืดไปนิดนึงต้องปรับเกมสู้เลยครับ
เดินเข้าหาครับ เด่นสยามครับเตะซ้าย ครุฑเทพ คือวันนี้ชกแบบไม่เอาใจคอซาดิสนะครับนี่ครับ รอโต้ด้วยแข้งขวาหมัดขวาครับและต่อยแม่นด้วยฮะ ดันออกครับ เดินต่อครับเด่นสยามครับ ลุ่มล่าไม่ได้ครับลุ่มล่าไม่ได้ครับมันก็ต้องกลัวหมัดบ้างอะ
แม่ดูหมัดครับ มีหมัดขวามีแข้งขวา เด่นสยามต้องระวังหลายอย่างครับเพราะว่าขาก็มีอาการสะดุ้งสะดุ้งอยู่ บนก็มีอาการวูบวูบอับต่อยลำตัวอีกทีนึง คิดหนักจริงๆครับตอนนี้ โอ้โห
บำรุงร่างกายตราเสือสิบเอ็ดตัวโดยนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์ สิงห์มอต้าปูนฉาบคุณภาพเยี่ยมผนังบ้านไร้รอยแตกร้าวต้องใช้สิงห์มอต้าปูดีที่ช่างบอกต่อผลิตโดยบริษัทไว้คลาวจำกัด ปุ๋ยส่งพลังเคมีอินทรีย์ตราปานินทองลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตโดยบริษัท เอส พี ฟาร์มกาฬสินธุ์บริหารงานโดยคุณสว่างภูคองแถวมีจำหน่ายตามร้านค้าปุ๋ยทั่วประเทศ และยาหอมแก้ลมตราหมอสิงห์ชนิดน้ำเป็น
ครับ ครุฑเทพครับน้ำเงินครับเจอกับทางด้านของเด่นสยามแดงครับกาฬสินธุ์เจอกับหนองบัวลำพูครับรีแมตช์ครับ
นักชกจากเมืองน้ำดำเด่นสยามส.พันธุ์สุวรรณครับหรือว่ามังกรเงิน ชกกดดันพอสมควรนะครับเพราะว่าจังหวะการเปิดเกมของเขานั้นยังไม่ต่อเนื่อง ยังตัดสินใจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหยุดหยุดเดินเดิน ก็ทำให้ครุฑเทพมันต่อยง่ายครับนี่ขวางหน้าออกขวาอีกทีนึง แหมลูกขวาล่างนี่น่ากลัวเลยนะครับ ขวาล่างแล้วหมัดขวานี่รอพร้อมจะต่อยอยู่แล้วครับอ้าวตอนนี้เด่นสยามเดินชนเร็วขึ้นเร็วขึ้นอีกที่
ไม่ชนไม่ได้แล้วนะครับเด่นสยามครับ ลูกเตะเจาะยางของครุฑเทพมีเล่นงานเอาซะ แก้ลำบากเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องต้องเดินเร็วฮะ ให้อยู่ห่างระยะแข้งครับแล้วเอาหมัดเอาเข่าเข้าไป เอาศอกเข้าไปเอาเอาโยนเข่าใส่บู๊ยบวกหมัดขวาครับ
ถือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วครับเด่นสยาม เปิดเกมเดินแบบนี้นะครับแต่ว่าต้นขาซ้ายนั้นก็ยังมีอาการเหมือนกับว่า สะดุ้งสะดุ้งอยู่แล้วอะไรครับ ผ้าประเจียดครับ
เนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวยัง ให้หมอขึ้นไปดูกันครับวินิจฉัยก่อนครับ
ครับแผลแตกด้วยครับ
โอ้
หมอบอกว่า ชกได้ครับ ชกไม่ได้ได้ยังไงครับหมอไม่ได้ชกเองเอาเตะหลุดมาแข้งขวามา เตะซ้ายครับพิจารณาแล้วนะครับคุณหมอพิจารณาแล้วว่าแหมมันห่างไกลหัวใจและแผลมันเล็ก แต่ว่าดูฮะครุฑเทพวันนี้ชกละเอียดเหลือเกินฮะ
ตอนนี้ต้องบ้าเลือดแล้วนะครับ ซ้ายมาเด่นสยาม ต้องไม่หยุด เพิ่มความเร็วในการเดินเข้าทำให้มากขึ้นเอา ลูกนี้แท็กเอาครุฑเทพล้มลงไปครับแม่ตะเกียกตะกายขึ้นมาครับ เอ้าเดินต่อ ตอนนี้บ้าเลือดแล้วครับเด่นสยามแม่ตอนไม่แตกนี่ยังเดินเหนื่อยอยู่ครับตอนนี้บู้แล้ว ตีฟันศอก
โอ้โหแตกทั้ง ระหว่างคิ้วแตกทั้งปากแตกทั้งจมูกโอ้โหเข่าขวาครับ แทงไปไม่ต้องเอาเตะหลุดเจอหมัดขวาของครุฑเทพ รอดักศอกขวาหมัดขวามาครับครุฑเทพครับฮุกซ้ายเจอแข้งขวาของเด่นสยามครับ
แม่เนื้อเอามัดขวาลูกนี้มีซึมครับแม่ จังหวะจะซ้ำครับโดนซ้ายสะดุดไปนิดนึง ครุเทพ ไม่ได้จังหวะจริงๆแกก็ไม่เปิดเกมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับคอยรอจังหวะอยู่ อ้าวเด่นสยามขวาได้มาแม่ไปเสียทรงเมื่อสักครู่นี้ครับโดนแล้วมีเอียงครับมีมีวูบ
แต่ว่ายังมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับตอนนี้ครับ เด่นสยามเดินบทหนักแล้วครับคือมันเกินความเจ็บปวดไปแล้วครับ เนี่ยครับไม่เจ็บแล้วครับทางด้านของครุฑเทพครับ ทางด้านของเด่นสยามครับหมัดขวาแข้งซ้ายครับ เดินบทเข้าไปครับแข้งขวาของครุฑเทพเด่นสยามศอกขวาครับโอ้ย อ้าวหยุดเหมือนกันครับครุฑเทพเจอศอกสองศอกไปแล้วครับสองศอกไปแล้ว หมดยกเดี๋ยวตามต่อครับ
ห้าเจ็ดแปดแปดถึงเก้า แชมพูกู๊ดแฮร์ลดผมร่วงผมบางศีรษะล้านใช้แชมพูกู๊ดแฮร์โทร ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สี่ สาม สบู่เบเนตสบู่สมุนไพรกันเบเนตอโรมาอาบสะอาดสะใจไร้กลิ่นตัว และแบตเตอรี่ จี เซเว่น ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทปฐมสูตรมาร์เก็ตติ้งจำกัด หาซื้อได้ตามร้านจัดจำหน่าย
กลางเวทีครับนักชกจากเมืองน้ำดำครับกาฬสินธุ์ครับเด่นสยามเจอกับหนองบัวลำพูครับ นักสู้พันข้าวเหนียว
อีกสามนาทีครับยกสุดท้าย ปลายยกที่แล้วครับเด่นสยามเร่งเร่งเร่งขึ้นมาครับ แต่ว่ายังมีติดติดขัดขัดนิดนึงยังมีความพยายามอยู่ครับ ต้องไม่ท้อครับต้องไม่ท้อครับ
อ่ะ ให้ค่าพยายามหนึ่งแสนบาทครับ หนึ่งแสนบาทครับทางด้านของเด่นสยามครับ มีหมอยามาแล้วครับเดินอัดครับแข้งอ้าวเจอแข้งซ้ายของครุฑเทพ เตะขวาครับเตะขวาครับทางด้านของเด่นสยามครับโอ้เร่งขึ้นมาน่ากลัวครับเตะขวาครับหมัดขวา ครุฑเทพแม่กระแทกหมัดซ้ายไป
แม่ ทีมเชียร์น้ำเงินบอกว่าทีบ ทีบดูครับ ให้เล่นจังหวะฝีมือครับคอยผลักออกไว้ แข้งขวาได้นี่ครับ เด่นสยามก็โดนแข้งขวาดอกนี้เข้าไปครับกระเด็นครับต้องมาเริ่มกันใหม่ อาจฉีดก่อนชกนี่สามแสนสามหมื่นแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็นแสนกว่าแล้วครับเด่นสยาม
โอ้ไฟนี้ต้องมีไม่ต่ำกว่าสองแสนแล้วครับ เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ครับ เดินเข้าหาครับเนี่ยครับลูกชายมาหาเงินครับคุณพ่อคุณแม่ครับที่ดูอยู่ทางบ้านครับ โอ้กว่าจะได้มาแต่ละบาทก็โอ้เจอบวกครับ เจอบวกครับทางด้านของเด่นสยามครับและหยุดไปเลยครับ โอ้โห เนี่ยครับจะมาจะมาครับ เจอแข้งขวาไปก่อนหน้านั้นแล้วก็มาเจอหมัดบวกดอกนี้ครับหยุดไปเลยครับทางด้านของเด่นสยามครับ
โอ้โห เท่ากับว่าเป็นการปิดเกมไปโดยปริยายเลยนะครับกำลังเร่งกำลังเชียร์ครับ แต่ว่าพอโดนหมัดเมื่อสักครู่นี้ เลิกเลยครับทั้งๆที่เหลืออีกหนึ่งนาทีอาจจะมีแรงขึ้นอีกครั้งไหมครับ เด่นสยาม
โอ้โห วันนี้ครับ การวางแผนนี่สำคัญมากนะครับครุฑเทพคือไม่แลกไม่เดินอัดตั้งแต่ยกหนึ่งยกสองครับแกถนอมร่างกายไปครับ แม่เรียกว่ายืดหยุ่นดีครับวันนี้ชายมินบุรีนี่ถึงกับยิ้มเลยครับ โอ้ทีมเชียร์มากันเต็มครับเด่นสยามก็มีอัดฉีด หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ คือให้เป็นล้านนี่ก็ตอนนี้ก็คงยากอะฮะ อยากได้ครับเงินใครไม่อยากได้ครับแต่มันทำไม่ได้แล้วครับ อืม
ถือว่าก็พยายามอย่างเต็มที่และก็ถึงที่สุดแล้วนะครับเด่นสยาม ส.พันธุ์สุวรรณนะครับ เคยชนะมาครับ การชกกันครั้งที่แล้วแต่วันนี้ ก็คงจะเห็นภาพแล้วนะครับคนกำลังจะชนะ นี่ครับก็อาศัยจังหวะฝีมือครับออกข้างๆครับครุฑเทพ
คง
แม่วันนี้ประเดิมประเดิมชื่อใหม่นี่สวยงามเลยนะ
คง ครับ กำลังกำลังจะบอกว่าคงจะไม่เปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะ <laughs> โอ้เรียบร้อยครับต้องชมทั้งคู่เลยครับ วันนี้ชกกันได้ถึงใจพระเดชพระคุณแฟนมวยแน่นอนครับ เด่นสยามเองก็โอ้โหละเลงเลือดครับ สู้ถวายหัวเช่นเดียวกันครับ เนี่ยครับหัวใจครับหัวใจมันน่ากราบจริงๆครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับกรรมการชูมือไปที่ทางด้านของครุฑเทพไมอามี่คอนโดบางปูนะครับล้างตาได้สำเร็จ